สวัสดีครับ หลังจากฤดูกาล 2022-2023 ได้จบลงไป มันก็มีนักเตะดาวรุ่งมากมายที่โชว์ฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยม และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลังจากจบฤดูกาลค่าตัวของพวกเขานั้นจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งในวันนี้เราพาคนไปพบกับ5นักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปี ที่ถูกประเมิณค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดในโลก โดยจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ประเมิณค่าตัวนักเตะชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดอันดับที่ 5 ได้แก่ จามาล มูเซียล่า แนวรุกทีมชาติเยอรมันวัย 20 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกที่ Transfermarkt ประเมินค่าตัวไว้ที่ 110 ล้านยูโร โดยสำหรับจามาล มูเซียล่า นี่คือแนวรุกดาวโลดตัวความหวังของวงการฟุตบอลเยอรมันเลยก็ว่าได้ ซึ่งเขายึดตำแหน่งเป็นนักเตะตัวหลักของทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่อายุเพียงแค่ 18 ปี โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาจามาล มูเซียล่านั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปทั้งหมด 47 นัดซัดไปได้ถึง 16 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์พอพาทัพเสือใต้คว้าแชมป์ไป 2 รายการ ซึ่งในปี 2022 ค่าตัวของจามาล มูเซียล่านั้นถูก Transfermarkt ประเมินไว้ที่ 65 ล้านยูโร แต่หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่าตัวของมูเซียล่าเพิ่มขึ้นมาอีก 45 ล้านยูโรกลายเป็นค่าตัว 110 ล้านยูโร นักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดอันดับที่ 4 ได้แก่ บูกาโย่ ซาก้า ปีกทีมชาติอังกฤษวัย 21 ปีจากสโมสรอาร์เซนอลที่ Transfermarkt ประเมินค่าตัวไว้ที่ 120 ล้านยูโร โดยสำหรับบูกาโย่ ซาก้า เขาคือแนวรุกดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดของทีมชาติอังกฤษในเวลานี้ ซึ่งในช่วงที่เขาอายุ 18 ย่าง 19 ปี ซาก้านั้นก้าวขึ้นไปยึดเป็นปีกขวาตัวหลักของทีมชาติอังกฤษได้แบบไร้คู่แข่ง ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาซาก้านั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมด 48 นัดซัดไปได้ถึง 15 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์พอกับพาทัพปืนใหญ่ก้าวขึ้นมาจบในอันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งในปี 2022 ค่าตัวของบูกาโย่ ซาก้านั้นถูก Transfermarkt ประเมินไว้ที่ 65 ล้านยูโร แต่หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่าตัวของซาก้าเพิ่มขึ้นมาอีก 55 ล้านยูโรกลายเป็นค่าตัว 120 ล้านยูโร นักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดอันดับที่ 3 ได้แก่ จู๊ด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปี จากสโมสรเรอัลมาดริดที่ Transfermarkt ประเมินค่าตัวไว้ที่ 120 ล้านยูโร โดยในรายของจู๊ด เบลลิงแฮม เขาเพิ่งกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก หลังจากที่ทางทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้น กระชากตัวเขามาร่วมทัพด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 133.9 ล้านยูโร ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาจูดนั้นลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์ไปทั้งหมด 42 นัดซัดไปได้มากถึง 14 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์และเกือบที่จะพาดอร์ทมุนด์แย่งแชมป์มาจากทีมมหาอำนาจอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้แบบเฉียดฉิว ซึ่งในปี 2022 ค่าตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมนั้นถูก Transfermarkt ประเมินไว้ที่ 80 ล้านยูโร แต่หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่าตัวของจูดเพิ่มขึ้นมาอีก 40 ล้านยูโรกลายเป็นค่าตัว 120 ล้านยูโร นักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดอันดับที่ 2 ได้แก่วินิซิอุส จูเนียร์ปีกทีมชาติบราซิลวัย 22 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดที่ทรานสเฟอร์มาร์กประเมินค่าตัวไว้ที่ 150 ล้านยูโร โดยหลังจากที่แนวรุกดาวรุ่งรุ่นพี่ในทีมชาติบราซิลอย่างเนย์มาร์เริ่มโรยลาลงไปทุกขณะ ทัพซัมบ้านั้นก็ได้ฝากความหวังไว้ที่ปีกดาวโรจน์อย่างวินิซิอุส จูเนียร์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินกับเรอัลมาดริดซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาวินิซิอุสนั้นลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมด 55 นัดซัดไปได้ถึง 23 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์พอกับพาทัพราชันชุดขาวผงาดคว้าแชมป์ไปได้ถึง 3 รายการ ซึ่งในปี 2022 ค่าตัวของวินิซิอุส จูเนียร์นั้นถูกทรานสเฟอร์มาร์กประเมินไว้ที่ 100 ล้านยูโร แต่หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่าตัวของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก 50 ล้านยูโรกลายเป็นค่าตัว 150 ล้านยูโร และแล้วก็มาถึงนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดอันดับที่ 1 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทรานสเฟอร์มาร์กประเมินค่าตัวไว้ที่ 180 ล้านยูโร โดยสำหรับเออร์ลิง ฮาลันด์ในเวลานี้ไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าการถล่มประตูของเขาอีกแล้ว ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาฮาลันด์นั้นคือนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในทวีปยุโรปและยิงจนลีกที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกลายมาเป็นลีกบอลเลยทีเดียว ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเออร์ลิง ฮาลันด์นั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปทั้งหมด 53 นัดซัดไปได้มากถึง 52 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์พอพาทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในฤดูกาล 2022 ค่าตัวของเออร์ลิง ฮาลันด์นั้นถูกทรานสเฟอร์มาร์กประเมินไว้ที่ 150 ล้านยูโร แต่หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่าตัวของฮาลันด์เพิ่มขึ้นมาอีก 30 ล้านยูโรกลายเป็นค่าตัว 180 ล้านยูโร